สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Identity V กันอีกแล้ว
อันที่
เย้
เย่
ไป ไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
ก่อนที่จะไปเริ่มนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะกดติดตามนะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
จริงๆ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ ไป
เล่นกัน
ไปดูกันดีกว่าว่าจะสนุกแค่ไหน จะมันแค่ไหน ไปดูกัน
มาพี่ปโนคะสร้างเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ให้นะ
เพื่อนๆคนไหนอยากเล่นกับหนูนะคะ กับพี่โนนะ
ทิ้ง ยู ไอ ดี มาให้นะ เดี๋ยวพวกเราจะแอดไปค่ะทุกคน
กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
กด subscribe ด้วยนะ กดกระดิ่งด้วย
จริงๆหนูจะแอบยกตัวพี่โนดีกว่าไหมนอแล้วเข้าไปตรงที่มีฆาตกร
เวียงเวียง ฆาตกรอยู่ตรงอุ้ย
ทำไมคะ
ฆาตกรทำอะไรอ่ะ
ทำไมคะพี่เป็นโน
ฆาตกรอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน
อุ้ย ลืมปั่น
นี่ฆาตกร
เรากดไป
ตั้งใจถอดรหัสเพื่อนๆ ตั้งใจอยู่ โดนไล่เหรอ
อืม เฮ้ย ถามจริง
เขาเป็นคนดี เขาเป็นคนดีเหรอเขาเป็นคนดี ทุกคนเขาเป็นคนดี
เขาเป็นคนดีค่ะ
เย้
เย
รอดแล้
้
ว
กีชา
มันอยู่ตรงไหนกันอ่ะ เดี๋ยวเดินไปหา มันป๊อกแปะขอถอดรหัสก่อน แล้วก็ปิดสติ๊กเกอร์นิดนึง แล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึง แล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึง
เฮ้ย เขาว่างเขาว่าไงคะ เอ้ย
เอาวันนี้ออกก่อน ไปทุกคน
อุ๊ย พี่เป็นโน
มาช่วยปั่นแล้ว
งั้นรอบนี้นะคะ เราก็น่าจะชนะนะ เพราะว่ากีอีชายหรือว่าฆาตกรเนี่ย เขาไม่ตีเราค่ะ แต่อาจจะตีตอนที่เราปั่นเสร็จก็ได้ นี่นี่นี่ โอเค เพื่อนโดนแล้วค่ะ เพื่อนจะโดนไหมเนาะ เมื่อกี้เพื่อนไปผลักไม้ใส่ กีอีชาหรือว่าฆาตกรนะคะ
เพื่อนโดนแล้วค่ะทุกคน กำลังปั่นเครื่องสุดท้ายอยู่ทุกคน ขอรหัสด้วยค่ะทุกคน
เฮ้ย จับเพื่อน เฮ้ย หนูจับเพื่อนไม่ได้ค่ะ หนูจะให้เพื่อนตายเนี่ย เมื่อกี้เพื่อนไปผลักไม้ใส่ ฆาตกร ฆาตกรโกรธนี่ดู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 เนี่ยดู ตามไล่ฆ่าใหญ่เลยค่ะ
ไล่กันอยู่ตรงนู้นค่ะทุกคน โอเคค่ะ
พี่โน
แล้วก็ขอรหัสไปแล้ว ประตูไปเปิดกันดีกว่าทุกคน
นี่เอาไป
ฆาตกรใจดีฆาตกรไม่ตีเรา เย
ใช่ค่ะ ตีแต่คนอื่นที่เขาผลักไม้ใส่
้ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูตรงนี้นะทุกคน เห็นป้ายไปเลย
ใช่ค่ะ เฮ้ย นี่ใครติดสติกเกอร์เนี่ยเพียบเลย
นี่ขอติดบ้าง
พี่เป็นโอ ติด อ่ะหนูติดมั่งนะไหนเลยไหนไหนเลยเอากด กดทำไมเอ้ย อ่ากด จึ๊บ อืม ติดสติกเกอร์ปุ๊บ โอเคค่ะ
ฆาตกรใจดี ฆาตกรใจดีใช่ไหมครับ
โอ้ น่ารักอ่ะฆาตกร คือแบบ ไม่ทำร้ายค่ะ
รอด
อืม น่ารัก ฆาตกรมีตาแดง เอาตาแดงมานะ พี่น้องเสร็จยัง เฮ้ย เขาจะได้ออกกันไหมเนี่ยคะ โอ้ฆาตกรไม่ทำเลยใช่ไหมฆาตกร ฆาตกรอะไร
ไปกันทุกคนโย่ นี่ค่ะ
เต้นท่าไหน
เราจะไปอยู่เล่นกับฆาตกรฆาตกรไปแล้วนะ หาย
เต้นก็ เอ้ยมันเดินเองอะ yes พี่เปโนออกสิ
ทำไมเหรอคะ
ออกออกมา
ไปกัน เย้
yes
โอ้ตาแรกก็ชนะ
ชนะค่ะเพราะว่าฆาตกรไม่ตีแล้วนะ
หืม ไปตามที่สองกันดีกว่าค่ะทุกคน
ตาที่สองนะ
ไปไปไป
ไม่อยากได้คนใจดีอะอยากให้แบบได้คนโหดๆหน่อยแต่
งั้นตายก่อนคนแรกเลยไหมล่ะ
เออไม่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 เอาค่ะโอเคค่ะ
ไปค่ะ ไปกันดีกว่า
เยี่ยมหนูเพิ่งโหลดเสร็จพี่เป็นกดต่อเลยค่ะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงกระดังกัน เดี๋ยวเรา
พี่ปิโน โอ้มีแต่ skin น่ารักน่ารักค่ะ พี่ปิโนซื้อได้ไหมซื้อไม่ได้เหรอ
อืมทีนี้แล
โอ้ตัวนี้น่าเกลียดจัง้เลย
ว ทิ้งอยู่แล้ว
ไปไปลุยกันตาต่อไปได้ไหมคะ หนึ่ง สอง อืม พี่ปิโนหายไปไหนเนี่ย พี่โน เออชุดก็เท่ดีนะคะ พี่โนกดตรงไหนตรงนี้เหรอ นี่ โห โอ้พี่ปิโนขอแบบ เอ้ยตัวข้างบนน่ารัก นี่
พร้อมยัง
ฮะ
พร้อมยัง
พร้อมยังพร้อมยังเหรอ
พร้อมยังครับ
อ่ะพร้อมค่ะ
ไปไปเล่นกันเลยดีกว่า
ตาสองมาดูกันว่าจะมีคนโหดร้ายหรือไม่โหดร้าย <laughs> เรา เราเลือกใช้ต่อ
ใครอยากเล่นกับพวกเราพิมพ์ ยู ไอ ดี มานะ
กดไลค์ให้ด้วยนะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กด subscribe ด้วยนะ
อืม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วน้องจะใช้ตัวอะไรดีคะ หนูคิดไม่ออก ชิป ตาบอดแล้วกันนะ เออเอาตัว skill ดีๆไปมั่งนะคะ พี่โนคะตัวนี้มันช่วยอะไรอ่ะดูให้หนูหน่อย นี่ เนี่ย ไม่มี skill เหรอ
เราจะมีแผนที่
เราจะมีแผนที่งั้นใช้ตัวนี้แล้วกันนะ หนูอยากลองใช้ตัวเนี้ย ตัวนี้มันแจกฟรีใช่ไหมคะแล้วมันเป็น skill อะไรอ่ะหนูอยากลองมั่ง เป็น skill ยิงเหรอ
มาค่ะ ลุย
เฮ้ยพี่โนมีด้วยเหรอพี่โนแลกมาสินะ
<laughs> เดี๋ยวดีกันดีกว่าค่ะทุกคน
แล้วเมื่อกี้พี่เป็นโนเนอร์บอกว่าโทเค็นไม่ครบนะคะ
เขาตั้งนาน
หนูได้โทเค็นมาหนูจะแลกเป็นตัวละครดีกว่าไหมเป็นตัวละครน่ารัก
น่ารัก เล่นตีมคริสต์มาส
ธีมคริสต์มาส
เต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 
ธีมคริสต์มาสก็ แล้วหนูเป็นแมวนะคะ
นี่น่ารัก
เออตัวนี้อ๋อเราจะมีแผนที่
นี่ไง นี่ไปกันดีกว่า ค่ะ
แผนที่ช่วยอะไรคะ
โอ้ยหมู่บ้านริม
แผนที่อ่ะ
น้ำ
กดหน่อยสิ อึ๊บ มันช่วยอะไรอ่ะแผนที่อ่ะ
เห็นเขาจะ ไปแคปก่อนเอาเพื่อนโดนแล้วทุกคน
หืม ฆาตกรอยู่ข้างหน้าเป็นเกอิชา
ชะโง่แป๊บ
เป็นเกอิชาค่ะ
เพื่อน
อุ้ยไล่เพื่อนด้วยนะ อ๋อโอเคเพื่อนอ่าเดี๋ยวตอบตอบกลับตอบกลับ ตอบมาตอบกลับไม่โกง
ไปช่วยเพื่อนแล้ว
อึ๊บ
ไปช่วยเพื่อนแล้ว
ช่วยยังไงคะ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนปึ๊บ ดูแผนที่ได้แล้วปั่นเครื่องก่อนสิ โอ้แล้วคอมมันปุ๊บ เกือบค่ะ เอาเพื่อนล้ม มาเลยเพื่อน
ไปช่วยเพื่อน
แล้วฆาตกรเป็นตัวเหมือนแดกคูล่า
อะไรอ่ะ โอ้มันจะมองขึ้น ไอตัวอะไรอ่ะขอดูหน่อย อ๋อทุกคน ไหนนะ
เวลานี้แหละหนูลุกเลย นี่หนูพยายามปล่อย
แล้วทุกคน
สงบสติอารมณ์
เสร็จไปหนึ่งเครื่องทุกคน เดี๋ยวเราไปช่วยกันดีกว่า
หวังว่าฆาตกรไม่มานะคะ
เดี๋ยวเราไปช่วยน้องแคนนอนกันก่อนไม่นะ ทุกคน ตอนนี้เราจะรอดไหมเนี่ยขออยู่ไกลมากๆเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนนะ น้องแคนนอนอยู่ไหน
ช่วยหน่อยพี่เป็นโนหนูลุกไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
อุ้ยละล่ะ เราก็จับนั่งเก้าอี้ ไปช่วยเพื่อนได้ไหมอ่ะ
ช่วยหนูก่อนสิ
ไปช่วยเพื่อนคนนึงน่าจะไม่ทันค่ะทุกคน
พี่เป็นโน
อุ้ยโอเคค่ะ มาเร็ว ไปแล้วครับ อย่ามาไล่น้องครับไม่นะเขาต้องมาไล่อยู่ในน้อง
โอ๊ย
มา แล้วนะทำแล้ว
หนูลุกเองรอบนี้ค่ะ
นี่
แต่ถ้าขีดอันนี้มันถึงแล้วหนูจะลุกต่อไม่ได้ค่ะ หรือว่าได้ก็ไม่รู้นะ
โอเคค่ะเราฉีกมาทางนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยเขาตามอ่ะ
เขาตามมา
ไม่เอา ไม่เอา
ทำไมคะ
ไม่ได้เอาเปิดลุกเองมาทุกคน
เบิกลุกเองมันจะลุกเองเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
เร็วเร็วไหมเนี่ยถ้าไม่เร็วหนูไม่เอามานะ
มาช่วยฉันหน่อย
มาช่วยฉันหน่อยเหรอ
วางดวงตาใช่ไหมน่ะ เพื่อน นายอยู่ที่ไหน
พี่โนช่วยหน่อยค่ะ
โอเคครับเพื่อนมาแล้ว เพื่อน
ติดสติ๊กเกอร์เป็นที่ระลึกนะคะ
เพื่อน โอ้ย ไปแล้วค่ะทุกคนไปให้ไกลที่สุด
โอ้หนูตายแล้วอ่ะไม่เป็นไรค่ะ กดวิ่ง
นะคะเราฉีกมาทางนี้เนาะ ก็หิวตัวเองเลยค่ะทุกคน เอามันไล่เพื่อนอยู่
พี่โนระวัง
ค่ะแล้วก็ มาปั่น
เอาพี่โนยังไม่ตายเหรอเนี่ยเนี่ยเพื่อนตายกันหมดแล้วเนี่ย
ยังไม่ตาย
หนูก็ตายเพื่อนก็ตาย พี่โนชนะให้ได้นะเหลืออีกสี่เครื่องโอ้โหสี่เครื่อง
ไม่ได้ทุกคน เราอยู่คนเดียวไม่ได้เราต้องไปช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนก่อนค่ะพี่โน เราอาจจะแพ้ก็ได้นะหรือว่าพี่โนอาจจะแพ้นะคะไปช่วยเพื่อนก่อน
พี่เชียร์มะเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ กดวิ่งเลยปุ๊บ
เพื่อนทำไมไม่รักษาตัวเอง
ไหนเพื่อนอ่ะ
โอ้
ไหนเพื่อนนะคะ หนูไม่เห็นนะ แต่พี่โนแล้วไหนเพื่อน
ไปแล้วค่ะทุกคน
กด ไอ พี ดีไหมไม่ได้
โอ้
ฮะเฮ้ยพี่โน
ย
พี่โนอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นเลยอ๋อนั่น
เดิน เดิน
กด skill วิ่งก่อน
เดิน เดิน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 ไป ไปแล้วค่ะทุกคน
พี่โนรีบวิ่งนะ
อย่ามาไล่นะ อย่า อย่า
เอ้ย
พักไป
ฆาตกร หนูมาถึงพี่เป็นโนแล้วค่ะ
ขึ้นไป คน
เอ้ามันไปไหนแล้ววะ จะช่วยโคโรให้พี่โนมันอยู่นี่ค่ะมันอยู่ข้างหลัง
เอ้าฝึกกด
นี่นี่ระวัง
ไม่โดนค่ะทุกคน ไม่โดนเอาโดน
มันอยู่ข้างหลังพี่เปโนรีบวิ่งวิ่งวิ่งเลยค่ะ
ไม่รอดแน่เลย เพื่อนลุกเองได้ไหมอ่ะ
มันวิ่งตามพี่เปโนอยู่นะ
เหรอ
อืม เนี่ยมันใช้ skill อะไรก็ไม่รู้เนี่ยพุ่งเนี่ย พุ่งเอ้ยมันมามันมาแล้วพี่โน หนูคอยโค้งมาให้อยู่ค่ะแต่หนูถึงแต่ว่าตายนะ
โคบยังไงอะ
โค้ก็
มาดิ
การให้ให้พี่ปิโนไปเปลี่ยนเฮ้ย
มาดิ จุกจุกสดชีวิตแล้ว
มันตามอยู่ค่ะ มันตามอยู่มันเห็นพี่ปิโนอยู่นะ
ตามให้ทันสิครับ ตามให้ทันสิครับ
มันตามไม่ทันอยู่แล้วค่ะวิ่ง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 เลยวิ่งเลยมี skill วิ่งเหมือนหนูเนี่ยหนูหนู
ลงค่ะทุกคน แล้วก็
โถ่
ขึ้นแล้วครับ
ไม่รอด โอ้ย
ว่าเสือ
ฆาตกร ถ้าขึ้นมาชั้นบนสุดจะเจออันนั้นน่ะ
อย่าปล่อยน้องสิ
ลุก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  แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
ไม่ได้ทุกคน
เอ้ยระวังนะต้องให้เพื่อนมาช่วยแล้วเนี่ย
เอาเสือ
แพ้ค่ะ อยากเจอคนแบบไม่ฆ่าเรา
ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะก็
ไปกดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ
ใครที่อยากเล่นกับพวกเรานะคะคอมเมนต์อยู่ ไอ ดี มาให้นะแล้วเดี๋ยวเราจะ add ไปนะคะอ่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย